มอเตอร์ไซค์เจ็บเยอะปะ
ขาหักครับ ผมมาเส้นนู้นครับ
อ่าแล้วไงต่อ
ก็ตามนั้นแหละครับ เขาก็ชนผม
เราชนเขาหรือเขาชนเรา
เขาชนผม
เขาชนทางไหน
ชนซีกขวา เอ๊ย ซีกซ้ายนี่
ข้างหน้าเหรอ
ครับผม
แล้วเราไปชนเสาไฟฟ้าได้ไง
ก็
จังหวะหัก
จังหวะหักด้วย
หักหลบ
ใช่
ตอนนั้นเรามาเร็วป่ะครับ
ไม่ถึง หกสิบ ครับ
มอไซค์มาเร็วไหมครับ
ไม่แน่ใจ
ไม่เห็นเหรอ
ก็เห็นอยู่ครับแต่เห็นอยู่
เราเห็นไหมครับตอนเขามา
แต่ผมวิ่งในเลนผมไง
อ๋อวิ่งกินเลนมา
ครับ เบียร์ตอน
ดื่มมาเยอะไหม
ดื่มมาเยอะไหม
น่าจะประมาณขวด
นี่ ขึ้นรถ